กลับมาจากบิณฑบาตเช้า มาก็เห็นหมาเนาะ เห็นลูกสุนัขหน้าวัดนี่ทุกท่าน ลูกสุนัขยังไม่อดนมเลย มีกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัว ยังไม่ทันได้อดนมเลย ใครใจร้ายเอาลูกสุนัขมาปล่อยนี่ ดู ทุกท่านดู ทุกวันนี้มันทำอะไรกันเนี่ย คนเราจิตใจมันเป็นอะไรกันไปหมดนะ คนบางคนนะ ทำไมใจร้ายจังเลย นี่ เอามาปล่อยให้พระนะ ยังไม่อดนมเลย ทุกท่านดูสิ เนี่ย ดูสิ เนี่ย อาตมาหลวงพี่เดินมาเนี่ย เจอแบบนี้แทบจะบ่อยครั้ง เหนื่อยใจจริงๆ เลย อะไรกันเนี่ย เอาลูกหมามาปล่อย ลูกสุนัขมาปล่อยวัดปล่อยวากันนี่ ลูกหมาลูกแมวนี่มันเยอะแยะ กุฏิหลวงพี่เลี้ยงมาเยอะเลย กุฏิอาตมาเนี่ย เนี่ย อะไรอีกเนี่ย สงสารนี่ ต้องเก็บไปเลี้ยงอีกแล้ว เออ สงสารจริงๆ เลยเนี่ยนะ